บทนำ ในโลกขององค์การทหารความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มีแค่การเผชิญหน้าศัตรู หรือการใช้อาวุธขั้นสูงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปฏิบัติภารกิจในสภาพอากาศที่เลวร้ายสุดขั้ว หนึ่งในนั้นคือ ฐานทัพอากาศสุดหนาวของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ที่ซ่อนตัวอยู่ในเขตแถบอาร์กติก ซึ่งมีอุณหภูมิลดต่ำถึงลบห้าสิบองศาเซลเซียส ฐานทัพแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดประจำการของเครื่องบินรบเท่านั้น แต่ยังเป็นแนวป้องกันแรกของสหรัฐอเมริกา ต่อภัยคุกคามจากซีกโลกเหนือ ศูนย์กลางของความแข็งแกร่งนั้นคือ เครื่องบิน F สิบห้า Eagle เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ถูกพิสูจน์แล้วว่า บินได้ทุกภูมิอากาศ บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับชีวิตในฐานทัพสุดขั้ว การฝึกบินท่ามกลางน้ำแข็งและการเตรียมพร้อมของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ที่ไม่มีวันหยุดพักแม้ในสภาพที่มนุษย์แทบเอาตัวรอดไม่ได้ ภูมิประเทศและความท้าทายของฐานทัพ ฐานทัพอากาศเอลสัน Air Force Base ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐอลาสกาเป็นหนึ่งในฐานทัพที่อยู่เหนือสุดของสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ใกล้เส้นอาร์กติกมีอุณหภูมิหนาวจัดในฤดูหนาวโดยเฉพาะในเดือนมกราคมที่บางวันอุณหภูมิลดลงต่ำกว่าลบห้าสิบองศาเซลเซียส สภาพอากาศดังกล่าวสร้างความท้าทายต่อการปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาเครื่องบิน การขึ้นบินการทำภารกิจลาดตระเวน หรือแม้แต่การอยู่รอดของทหารในพื้นที่ หนึ่งในประเด็นหลักที่ทำให้ฐานทัพนี้สำคัญคือ ทำเลที่ตั้งซึ่งอยู่ใกล้รัสเซียและสามารถตอบโต้การรุกรานในเวลาสั้นที่สุด สถานที่แห่งนี้จึงเปรียบเสมือน เส้นป้องกันแนวหน้าของสหรัฐอเมริกาหากเกิดความตึงเครียดในภูมิภาคแถบอาร์กติกหรือตะวันออกไกล F สิบห้า Eagle ยุทธศาสตร์เหนือธรรมชาติ F สิบห้า Eagle เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่ ที่ออกแบบมาให้มีความเร็วสูงและสามารถทำลายเป้าหมายในอากาศได้ทุกรูปแบบ โดยเฉพาะ เอฟ สิบห้า ซี ดี ที่ประจำการอยู่ในอลาสกามีการติดตั้งระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ความสามารถในการบินเร็วเหนือเสียง แมท สองจุดห้า และติดอาวุธครบมือเช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เอ เอ็ม เก้า Sidewinder รวมถึงระเบิดนำวิถีแม่นยำ ที่น่าสนใจคือ F สิบห้า ถูกออกแบบมาให้สามารถบินในสภาพอากาศหนาวจัดได้ แม้จะมีน้ำแข็งเกาะในหลายส่วนของเครื่อง ระบบอุ่นเครื่องยนต์และการจัดการเชื้อเพลิงได้รับการปรับปรุงให้สามารถทำงานได้ในอุณหภูมิต่ำ ซึ่งถือเป็นความล้ำหน้าของวิศวกรรมการบินสหรัฐอเมริกา การเตรียมความพร้อมในอุณหภูมิติดลบ หนึ่งในเรื่องที่น่าทึ่งของการบินในสภาพหนาวจัดคือ การเตรียมเครื่องบินก่อนขึ้นบิน วิศวกรต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงห้า ชั่วโมงในการอุ่นระบบต่างๆของ F สิบห้า ก่อนที่จะสามารถนำออกไปวิ่งบนรันเวย์ได้ ระบบไฟฟ้าและไฮดรอลิก ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะของเหลวหลายชนิดอาจแข็งตัวหากไม่ได้รับความร้อนอย่างต่อเนื่อง ลานจอดเครื่องบิน ต้องใช้เครื่องละลายน้ำแข็งกำลังสูง De-icing Truck ฉีดน้ำยาเคมีเพื่อละลายน้ำแข็งที่เกาะบนพื้นรันเวย์ เครื่องยนต์ มีการใช้เครื่องอบร้อนพิเศษในการทำให้เครื่องยนต์อยู่ในอุณหภูมิที่สามารถสตาร์ทได้ ชีวิตทหารในสภาพอาร์กติก สำหรับทหารที่ประจำการอยู่ที่ฐานเอลสันหรือเอลเมนดอฟ Air Force Base ความท้าทายไม่ได้อยู่แค่การปฏิบัติการทางอากาศ แต่ยังรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันด้วย การฝึกเอาตัวรอดในน้ำแข็ง Arctic Survival Training ทหารต้องเรียนรู้การสร้างที่พักชั่วคราวจากหิมะ การหาน้ำจากแหล่งธรรมชาติ และการจัดการความหนาวเพื่อป้องกันภาวะหนาวสั่น ไฮปาเทอร์เมีย การใช้ชุด Extreme Cold Weather Gear ชุดทหารที่ใช้ในพื้นที่นี้ถูกออกแบบมาให้ทนต่อความหนาวระดับอาร์กติก มีการใช้ฉนวนพิเศษและหน้ากากป้องกันลมหิมะ ความโดดเดี่ยวและภาวะจิตใจ ฤดูหนาวใน阿拉สกาอาจยาวนานถึง หก เดือนโดยที่มีแสงแดดเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน ทำให้ทหารต้องมีวินัยทางจิตใจที่เข้มแข็ง และมีการดูแลสุขภาพจิตอย่างใกล้ชิด การฝึกซ้อม Red Flag Alaska หนึ่งในการฝึกซ้อมทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดในโลกเกิดขึ้นที่阿拉สกา นั่นคือ Red Flag Alaska ซึ่งมีการฝึกซ้อมร่วมกันระหว่างสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรจากหลากหลายประเทศเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้อังกฤษและออสเตรเลีย การฝึกนี้ถือเป็นการทดสอบสมรรถนะของ F สิบห้า และเครื่องบินรบอื่นๆ ในสภาพอากาศเลวร้ายโดยจำลองสถานการณ์สงครามจริงเช่น การบินในอุณหภูมิหนาวจัด การใช้อาวุธนำวิถีแม่นยำ การร่วมมือกับหน่วยรบภาคพื้นดิน การรบกลางคืนโดยใช้ระบบอินฟราเรด ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของฐานทัพอาร์กติก ในยุคที่ภูมิอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงและทะเลน้ำแข็งกำลังละลาย พื้นที่อาร์กติกเริ่มกลายเป็นสมรภูมิใหม่ขององค์การแย่งชิงทรัพยากร และเส้นทางเดินเรือดังนั้นการมีฐานทัพอากาศที่สามารถปฏิบัติการได้ในทุกฤดูกาลและทุกอุณหภูมิ จึงกลายเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาคนี้ เครื่องบิน F สิบห้า จึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบทั่วไป แต่เป็นเครื่องบินรบที่บินได้แม้ในวันที่โลกทั้งใบเยือกแข็ง เทคโนโลยีอนาคต F สิบห้า อี เอ็กซ์ เข้าประจำการใน阿拉สกา ในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมากองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเริ่มนำ F สิบห้า อี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงล่าสุดของ F สิบห้า เข้าประจำการที่ฐานเอลสันเพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันภาคเหนือ เครื่องบินรุ่นนี้สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่าเดิม มีระบบเอวิโอนิกที่ล้ำสมัยและเหมาะกับการสู้รบในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นสงครามไซเบอร์หรือการโจมตีทางอากาศ บทสรุป ฐานทัพอากาศใน阿拉สกาและเครื่องบิน F สิบห้า เปรียบเสมือน แนวหน้าแห่งการปกป้องโลกเสรี ท่ามกลางความหนาวเย็นสุดขั้วการดำรงอยู่ของฐานทัพนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงแสนยานุภาพทางทหาร แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการรับมือกับธรรมชาติสุดขั้ว F สิบห้า ยังคงทำหน้าที่ของมันได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้เงื่อนไขที่โหดร้ายที่สุด และพร้อมจะตอบโต้ภัยคุกคามจากทุกทิศทางในทุกวินาที ฐานทัพแห่งนี้และนักบินผู้กล้า คือเครื่องยืนยันว่า ไม่มีอะไรหยุดยั้งความพร้อมของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ได้แม้แต่ความหนาวเหน็บของอาร์กติก หากคุณหลงใหลในพลังแห่งเทคโนโลยีการบิน ความกล้าหาญของทหารในแนวหน้าที่แทบจะไม่มีใครเข้าถึงได้ บทวิเคราะห์นี้จะทำให้คุณเข้าใจว่า ภารกิจในความหนาวเย็น นั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นความทุ่มเทและความล้ำหน้าทางยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง